เครื่องวัดความดันที่สามารถอ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยได้ครับ
ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณ คือ เก้าสิบ หนึ่ง มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัว
รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่องวัดความดันที่อ่านออกเสียงภาษาไทยได้นะครับ ราคาเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวเครื่องทำงานอัตโนมัตินะครับ และยังรองรับการใช้งานทั้ง สอง ระบบนะครับ นั่นก็คือการใส่ถ่านนะครับ ตัวนี้สามารถใส่ถ่าน เอ เอ นะครับ ถึง สี่ ก้อนนะครับ สามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่นะครับ และที่สำคัญหากไม่มีถ่านนะครับ เรายังสามารถใช้กับสายชาร์จทั่วไปนะครับ สายชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับ แบบนี้นะครับ เสียบเข้ากับด้านข้างของเครื่องแบบนี้ เครื่องก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ทุกคน อันนี้เสียบกับสายชาร์จของมือถือนะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับแต่ต้องแขนแบบนี้นะ นี่แบบนี้เราก็กดปุ่มได้เลยนะครับ นี่
กรุณาอย่าเคลื่อนไหว และทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ
นี่ เขาก็จะมีเสียงภาษาไทยบอกแบบนี้ด้วยนะ
พร้อมตรวจสอบภาพแขน ให้ตรงกับระดับหัวใจค่ะ เรื่องวัดความดันโลหิต
นี่ทุกคนอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็เครื่องวัดความดันก็จะทำงานอัตโนมัติแบบนี้นะ
ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว หรือค่าบนของคุณ คือ เก้าสิบ หนึ่ง มิลลิเมตรประหลอด ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัว หรือค่าล่างของคุณ คือ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรประหลอด อัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ เจ็ดสิบ คือ เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ตามมาตรฐานองค์การอนามัยโลก ผลการวัดความดันโลหิตของคุณ ปกติค่ะ ขอบคุณสำหรับการใช้งานค่ะ ขอให้คุณมีสุขภาพที่ดีนะคะ
อันนี้ก็เป็นความดันที่วัดได้นะครับ ก็เครื่องก็จะแสดงให้แบบนี้นะครับ นี่เลยครับ ก็ปกติของเราของคนปกตินะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวข้างล่างตรงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะครับ ขึ้นไปนะครับ หรือว่าจะต่ำกว่า หกสิบ ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนนี้หากใครต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย ลงมานะ ก็อาจจะมีอาการนอนดึกได้บ้างนะครับ ก็จะมีอาการความดันต่ำนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ยังยังปกติอยู่นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนเครื่องวัดความดันนะครับ ถ้าวัดได้เขาก็จะมีเสียงภาษาไทยบอกให้แบบนี้นะครับ ช่วยให้เราเช็คความดันของเราได้นะครับ แล้วพร้อมเสียงอ่านภาษาไทยนะครับ ใช้งานได้สะดวกมากๆนะครับ ราคาเพียงแค่ สองร้อย กว่าบาทนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่อยากได้นะครับ คลิกได้ที่ในตะกร้าและในคอมเมนต์นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ สองร้อย กว่าบาทนั่นเองนะครับ